สวัสดีครับวันนี้นะ จะพามาดูวิธีการถนอม เก็บ อินทผลัมไว้กินได้นานๆนะครับ แล้วเบื้องต้นเราก็พอได้มาเราก็ตัดออกจากขั้วนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาใส่อย่างนี้นะครับ เอามาใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ในถุงแบบนี้ พอได้แล้วเราก็ ยางรัดเลย
เห็นแต่ขา
นี่เรียบร้อยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ นี่นะครับเป็น อินทผลัมนะครับ หวานมากเลยครับหวานเจี๊ยบเลยนะใครต้องการนะครับที่จะปลูกนะครับเรามีเมล็ดขายนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเมล็ดที่อยู่ในตะกร้านะครับพันธุ์บาฮีนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ